ก็วันนี้มา test แอมป์ตัว สองจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เอากล่องของ แปดสามแปด นะครับผมมาทำนะครับ เป็นกล่องเปล่านะครับ ผมก็เลยเอามาใส่แอมป์ อ่า สองจุดหนึ่ง ตัวนี้นะครับผม นะครับ ก็ตัวนี้ผมขับ sub นะครับ ตรงนี้นะครับผม อ่า ข้างละดอกนะครับผม อันนี้ผมต่อสองดอกนะครับ อันนี้เอามา test คร่าวๆนะครับผม ดอกเสียงกลางก็เป็นดอกทั่วไปนะครับผม คร่าวๆนะครับผม เอามา test ก่อนส่ง อันนี้ volume master ครับ อันนี้ผมต่อ อ่า ขนานกันนะครับผม เอาแหลมขนานเสียงกลางเลยนะครับ channel ละข้างนะครับผม channel ละข้าง อ่า อันนี้เป็น sub นะครับ อ่า volume แยกนะครับผม volume แยก อันนี้เป็น volume master ครับ คร่าวๆครับผม ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่เข้ามาอุดหนุน ผมก็ขอจบวิดีโอคลิปแค่นี้นะครับผม